นี่เป็นตัว big size เท่าไหร่ครับนี่หนักเท่าไหร่ครับนี่ สี่ขีด โอเค โอ้โห
ยังไงเลย
ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ดูราดมันกุ้งก่อน สวัสดีครับ ทุกคนตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ ป๋าต่ายรถบ้านนะครับในช่องป๋าต่ายรถบ้าน Channel นะครับผม ตอนนี้เพิ่งออกมาจากที่หาด กินรีนะครับ ออกมาได้สักพักหนึ่งก็ไปแวะ ย้อนกลับไปที่แสมสารไปซื้อพวกไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับเพราะว่าไม่อยากที่จะจอดรถมันจะเสียเวลาตั้งใจไว้ว่า จะพากันไปที่อยุธยาไปแวะจอมเทียนแป๊บหนึ่งเพราะว่าเมื่อวันซืนว่าตั้งใจว่าจะเข้าจอมเทียนแล้วพอดีรถเครื่องมันฮีทครับก็เลยไม่ได้แวะตอนนี้เราอยู่หาดจอมเทียนนะครับ
หันไปนี่ไงตาก็เห็น
เดี๋ยวผมวนมาดูทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในเขต อำเภอบางปะอินนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กำลังมุ่งหน้าไป ร้านต้นน้ำเดอะริเวอร์นะครับ ซึ่งเป็นร้านเก่าร้านแก่ร้านขึ้นชื่อ ของจังหวัดอยุธยาเกี่ยวกับ กุ้งแม่น้ำนะครับ ผมเคยมาร้านนี้ทีหนึ่ง โอ้โหนานมากแล้ว น่าจะ ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด สิบหก ปีที่แล้วได้นะครับ วันนี้ก็ search search หาข้อมูล ก็จะไม่ไม่รู้ไปร้านไหนนะครับ มาถึงแล้วต้นน้ำริเวอร์วิวใช่ไหม ตรงไหนวะ ถึงแล้วนะครับต้นน้ำริเวอร์วิว มาดูกุ้ง แม่ปามมาดูดิแม่ปาม ปาม ถ่ายไว้ก่อน บรรยากาศในร้านผมว่าวันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ หรือว่าผมแต่งตัวสบายสบายมาไปดูนุ่งเกงขาสั้นนะ เดี๋ยวพาไปดู แม่น้ำเจ้าพระยานิดหนึ่งกว้างมากเหมือนกันตรงนี้ ขวามือเป็นในส่วนของแพ อาหารนะครับร้านอาหาร น้ำพระเจ้าพระยาก็ เป็นสีโอวัลตินเลยนะครับตอนนี้ โอ้มาแล้วนะครับ กุ้งแม่น้ำสี่ ตัวละสี่ขีดนะครับ ตกตัวละเท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบสั่งมาสองตัวนะครับ โอ้โห
เป็นยังไงเลย
ตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับดูราดมันกุ้งก่อน ไหนซดดูซิคุณนาย อือเป็นไง สวรรค์
มาแล้ว ได้
เดี๋ยว จะชิมมันกุ้งให้ดูนะครับนี่ ดูนะครับนี่ผมจะให้ดูมันกุ้ง อุ้ยตายแล้วหยดไปแล้ว เสียดาย อร่อยมาก และส่วนตรงนี้เป็นแกงส้มชะอมกุ้งสดนะครับ แล้วก็มีไข่เจียวหมูสับสั่งไปสามอย่างพอ แกงส้มชะอม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด อร่อย เอาไหนชี้กินดิ กินกุ้งอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
กุ้งยักษ์ใช่ไหมครับ
ๆชี้บอกเอาอีกเอาอีก
แม่เป็นไรอร่อยไหมครับ
มัน
ใครจ่ายครับ
แม่จ่าย
โอ้โหหลังจากออกมาที่ร้านที่ไปทานกุ้งเมื่อตะกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยนะครับ วิ่งยาวออกจากที่นั่นมา บ่ายสอง ตอนนี้เป็นเวลาอีกสิบห้านาทีจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ ผมอยู่ในเขตจังหวัดพิจิตร มุ่งหน้า เอาไปให้ไกลที่สุดเพื่อจะเข้าบ้าน แล้วรถมันมีปัญหาอีกแล้ว รถ พอตอนจอดนะครับออกจากสัตหีบมา จนถึง อยุธยาไม่เป็นไรนะครับพอมาจอดปั๊มตอนนี้มันจะมีน้ำเขียวๆ ในหม้อพักน้ำอ่ะมันไหลออกมา แต่มันไม่ได้ดันนะมันไหลออกมาไม่เยอะหลังจากจอดไว้ สักสามนาทีห้านาที มันจะดันออกมา เมื่อกี้ผมจอดไปประมาณห้าครั้งแล้วนะครับตั้งแต่อยุธยาจนมาถึงที่เขตจังหวัดพิจิตร ทีแรกมันก็ออกประมาณ ขวดนมนึงน่าจะได้ประมาณนั้นนะครับ ครั้งที่สองก็ออกประมาณขวดนมลดลงลดลงเมื่อกี้ล่าสุดที่จอดที่ ปั๊มปตททางบายพาส นครสวรรค์นะครับ มันเหลือสัก ไม่กี่หยดแล้วตอนเนี้ย ก็พยายามโทรปรึกษาเพื่อนฝูงที่มีความรู้โทรหา ช่างหมีนะครับที่บ้าน ที่เป็นคนดูแลรถผมเนี่ยก็พยายามคุยกัน ช่างหมีก็บอกว่าเอ๊ะปกติมันไม่น่าไหลแต่ผมก็ดูเกจความร้อนตลอดนะเกจความร้อนมันก็อยู่ในระดับปกติในเวลาวิ่งแต่เวลาในตอนจอดเนี่ยผมจะดับเครื่องทันที นะครับเพราะว่าผมกลัวมัน ฮีทแล้วนะมันดันมันจะยุ่ง ช่างหมีก็บอกไว้ว่าโดยปกติมันต้องไม่ไหลละ แต่แต่เนี่ยมันล้นหม้อพักมา มันน่าจะมีปัญหานะครับที่ช่างแจ้งไว้แต่โดยรวมแล้ว ผมยังเชื่อในเกวัดความร้อนในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเวลาตอนวิ่งเสร็จอะพอลมผ่านเสร็จเกมันก็อยู่ในระดับปกติ คิดว่าถ้าไม่ได้จอดติดแช่นะครับหรือติดไฟแดงนานๆหรือรถติดอะคง ไม่มีโอกาสที่จะฮีท ตอนนี้เราก็วิ่งมาได้ระยะทาง ผมไปกดไมล์ผิดนะ สองร้อยประมาณห้าร้อยโลน่าจะได้แล้ว ก่อนที่จะเข้าพิษณุโลกนี่นะครับโดยประมาณนะโดยประมาณ ตั้งใจไว้ว่าจะยิงยาวไปให้ถึงพะเยา แล้วกลับเข้าบ้านที่พะเยาแต่ไม่รู้จะไหวไหมดูสภาพรถอีกทีหนึ่งแล้วคนอีกทีหนึ่ง ผมตั้ง จี พี เอส ไว้ที่บ้านจังหวัดพะเยา ถ้าวิ่งแบบไม่จอดอะภายในก่อนเที่ยงคืน ก็น่าจะถึงนะครับ และคืนนี้มันเป็นคืนที่ห้าของเราแล้วเริ่มอ่อนล้ากันทุกคน แต่ปาล์มบอกว่าอยากจอดรถตอนนี้ภูชีก็ทานข้าวอยู่ข้างหลังนะ ปาล์มบอกว่าอยากจอดรถแล้วก็อยากอาบน้ำ จะได้กระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋า ผมก็อ่ะเห็นควรด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมท้องเสียด้วยนะครับ ก็รู้สึกเพลีย นะครับยังไงก็ตามกันไปนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ผมวนกลับมายูเทิร์นกลับมา ฟากขาลงล่องนะครับไม่ใช่ขาขึ้นนะครับผมอยู่ที่ พี ที แม็กแคมป์นะครับ วชิระบารมีที่ผมมาจอดนอนวันแรก ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแต่มืดมากเลยนะครับ เนื่องจาก ประเทศเราก็น่าจะเข้าสู่ ฤดูหนาวแล้วนะครับทำให้อากาศ ตรงนี้ถือว่าอากาศค่อนข้างเย็นเย็นนะ เย็นไม่ร้อนอบอ้าว ถือว่าอากาศค่อนค่อนข้างที่จะเย็นนะ แต่วันที่ผมมาเมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วจุดตรงนี้ผมถือว่าร้อนนะ วันนั้นนะมาถึง วันนั้นมาถึงประมาณเท่าไหร่ ห้าทุ่มเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้นะครับ ลองย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ปาล์มกับภูชิก็ จัดการ อาบน้ำนะครับ ตามแผนที่ปาล์มบอกไว้ว่าอยากให้ ให้คนได้พักนะครับ ได้อาบน้ำบ้าง ปาล์มจะได้อาบน้ำภูชิจะได้อาบน้ำ เดี๋ยวนะครับ โอ้อาบอยู่ห้องแรก ผมก็จอด รถรอนะครับ เหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากเหมือนกัน แล้วรถมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับความร้อน แต่ตอนนี้ ทีแรกนะ ถ้าจอดไว้สักห้านาทีสามนาทีมันจะมีน้ำหยด จากตรงนี้นะครับ ผมก็กลัวตลอดซึ่งเป็นหม้อพักน้ำตอนนี้ไม่หยดแล้วนะ ไม่มีหยดแล้วแล้วอุณหภูมิความร้อนก็อยู่ในระดับปกติ ผมพยายามจะยิงยาวไปให้ไกลที่สุด เนื่องจากผมไม่อยากจะนอนข้างทางแล้ววันนี้ผมเหนื่อยผม ตามที่ผมบอกทุกท่านไว้ว่าผมอยากเข้าบ้านที่จังหวัดพะเยาแล้ว เมื่อกี้ จับ จี พี เอส แค่มาถึงที่ปั๊มน้ำมันวชิระบารมีเท่านั้นนะครับ ไม่ได้จับไปที่บ้านที่พะเยา ผมเปิด จี พี เอส ดูแล้วเหลืออีก สามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลนะครับ ผมพยายามจะขับ ให้ ได้ไกลที่สุด หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าที่พิษณุโลกนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่อุตรดิตถ์แพร่งาวพะเยาตามลำดับนะครับ เดี๋ยวให้ปาไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันครับ อ้าว เป็นไง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ นั่นมันจะอันน่ะ ปิดไฟครับ ปิดไฟให้พ่อด้วย อาบน้ำนะครับ แต่งตัวขอบคุณ พี ที นะครับ ที่ให้ ได้มาอาบน้ำ ได้ให้คนไทยได้พักผ่อน ผมอยากให้มีปั๊มแบบนี้เยอะๆนะในประเทศไทยอ่ะ คนเรา คนเดินทางจะได้สะดวกสบายจะได้มีจุดอาบอาบน้ำ แต่คิดบางทีบางปั๊มเขาอาจจะเป็นการเพิ่มภาระนะ ถ้าเขาคิดระดับผู้บริหารนะเป็นการเพิ่มต้นทุนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ นโยบายของแต่ละปั๊มนะครับ เมื่อกี้ก็ได้คุยกับน้องเข้ามาทักทายเห็นรถเป็นรถบ้าน ว่ามาจากไหนครับ ผมว่ามาจากเชียงรายเขาก็เป็นคนเชียงรายขับรถเทรลเลอร์ขับรถสิบล้อ ก็เลยคุยกันว่าเอ้าอาบน้ำที่ไหนจอดที่ไหนสายเหนืออะไรเงี้ยเขาก็เลยแนะนำบอกว่าพีทีกับเอสโซได้ทุกที่ ปั๊มอย่างอื่นก็พิจารณาเอาเป็นบางปั๊ม <coughs> เขาก็บอกอย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาไม่ได้ว่าให้ปั๊มอื่นๆนะครับ คือน้องเขาชี้แจงมาอย่างนี้ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินทางต่อ จะพยายามไปให้ไกลที่สุดนะครับ ถึงไม่ถึงเดี๋ยวว่ากันอีกทีคืนนี้นะครับทุกคนตามไปด้วยกันนะครับ Good morning นะครับ ทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันใหม่แล้ว ที่ผมได้บันทึกไว้ เมื่อคืนนะครับ ขับรถมาจนถึงที่อุตรดิตถ์นะครับ พอดีไม่ได้บันทึกภาพไว้ไปต่อไม่ไหว อีกอย่างหนึ่งคนก็ง่วงนะครับ รถก็น่าจะไม่ไหวก็สงสารรถนะครับ น้ำมันดันตลอดเลย ก็เลยตัดสินใจจอดที่ปั๊ม พี ที น่าจะในเขตอุตรดิตถ์นะครับ ก่อนที่จะเข้าแพร่ ก็ขอขอบคุณปั๊ม พี ที ที่ให้ซุกหัวนอนอีกครั้ง ไม่ได้บันทึกภาพไว้นะครับ ตอนอยู่ปั๊ม พี ที เมื่อจอดนอนไม่ได้บันทึกภาพไว้นะครับ เพราะมัวแต่ยุ่งกับรถนะครับ เป็นกังวลอะไรหลายอย่าง ว่าเออรถมันจะกลับไปถึงบ้านไหม แล้วมันจะเป็นอะไรไหมมันจะเสียหายเยอะไหม พอไปถึงเสร็จเอาปัญหาตามมาอีก ขออภัยนะครับที่ถ่ายถนน ตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับกำลังจะถึงแยกเด่นชัย ว่าพอไปจอดที่ปั๊มว่าจะเปิดแอร์นอน หรือว่าจะเปิดไฟระบบ สองร้อยยี่สิบ เพื่อจะทำงาน เกี่ยวกับชาร์จโน่นชาร์จนี่เอามีปัญหาอีก ผลปรากฏว่าอินเวอร์เตอร์มันเคยเป็นนะ แต่ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าจะแก้ไขยังไง เพราะมันมันเคยเป็นทีหนึ่งนานแล้ว ปรากฏว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ย เปิดไฟนะ ไฟมันเข้าอยู่นะครับทุกคน เป็นไฟ สิบสามจุดสาม โวลต์ มันโชว์เข้ามาอยู่ ว่าไฟจากแบตเตอรี่ลิเธียมของเราเนี่ย มันมีไฟเข้าไปในอินเวอร์เตอร์อยู่ แต่ไฟ สองร้อยยี่สิบ มันไม่ออก ก็ยังงงๆอยู่เนี่ยแล้วว่ามันจะแก้ไขยังไง ก็เลยผมทำระบบอากาศไว้สองระบบนะครับ ก็เปิดก็เลยเปิดกระจกรถใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ เปิดพัดลมชุด สิบสอง โวลต์ ชุดเล็ก เพื่อให้มีอากาศดูดเข้าดูดออกภายในตัวรถนะครับ แล้วข้างในก็เปิดพัดลม ระบายอากาศอีกสองตัวพอดีผมเตรียมพร้อมไว้นานแล้ว ว่ามีระบบ พัดลมสิบสองโวลต์ที่ใช้แบตเตอรี่สว่านอีกตัวหนึ่ง กลายเป็นใช้ระบบสิบสองโวลต์เพื่อ ความอยู่รอดนะครับ ตื่นมาเมื่อกี้ก็ดูระบบหม้อน้ำนะครับ ปรากฏว่ามันมีน้ำดันออกอยู่ที่หม้อพัก ผมก็เลยจัดการเปิดทั้งฝาหม้อน้ำทั้ง หม้อพักแล้วก็หม้อน้ำนะครับเปิดเบาะขึ้นมาทำการ service ก็ทำการเติมน้ำไป เพื่อจะให้รถ ไปถึงจุดหมายนะครับ ให้ไกลที่สุดตอนนี้ห่างจากบ้านผม อยู่ที่ประมาณเดี๋ยวนะผมดู จี พี เอส แป๊บหนึ่ง ห่างจากบ้านผมประมาณสามร้อยกว่าโลนะครับ ก็พยายามจะเดินทาง ไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับ ช่วงนี้ต้องขอตัวทุกคนเดี๋ยวขับรถก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ถึงที่หมายหรือว่าถ้ามันเสร็จภารกิจแล้วเดี๋ยวเราจะมา ปิด คลิปกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตท.อำเภอสองนะครับ จังหวัดแพร่ ออกจาก หลังจากเมื่อคืนที่ออกมาจากอะไรนะ ปั๊มพีทีเนาะตอนตีสาม ปรากฏว่ามันถึงที่นี่ประมาณตี ห้า ไปต่อไม่ไหวนะครับง่วงเพราะว่ามันเหนื่อยมากเลย หลังจากไล่ระบบน้ำระบบอะไรต่างๆในรถปรากฏว่า หม้อน้ำก็ไม่มีดันไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกับยี่สิบแปดนาที ของวันที่ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับเป็นวันที่เดินทางคือวันที่หกของผมแล้ว วันนี้ หลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรครับเหลืออีกประมาณร้อยกว่าโลเดี๋ยวจะเข้าไปที่บ้านจังหวัดพะเยาแล้วหลังจากนั้นบ่ายๆก็คงจะกลับบ้านที่อำเภอแม่สายเดี๋ยวผมคงต้องขอ ปิดคลิปการเดินทางทั้งหมดของผมนะครับหกวัน ห้าคืน ห้าคืนสิเนาะ หกวันห้าคืนไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปสรุปอีกทีนึงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับ จากป๋าต่ายรถบ้านแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ